ตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนขี่รถออกมารับลมบรรยากาศยามเช้าที่สดชื่น สดใสสุดๆเลยค่ะ กับบรรยากาศเช้าๆสวยงามแล้วก็สดชื่นมากๆเนี่ยค่ะ ออกมาขี่รถรับลมบรรยากาศตอนเช้านะคะวันนี้ มีพระออกมาบิณฑบาตด้วยค่ะทุกคนดู พระออกมาบิณฑบาตตอนเช้าๆค่ะ เสียงนกเสียงการ้องออกหากินตอนเช้า มีรถแม่ค้าขายของด้วยนี่กำลังมาแต่จับจ่ายกำลังมาแต่จับจ่ายตลาดเพื่อที่ออกไปขายของตามหมู่บ้าน บรรยากาศตอนนี้ยืคือแบบว่า สดชื่นมากๆ เย็นสบายสุดๆไปเลย นี่ค่ะ อากาศก็ดีดีตื่นมาแต่เช้าๆ สูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก ดีสุดๆ ชอบมากบรรยากาศแบบนี้ ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่ร้อนเลย แล้วก็ไม่หนาวมากจนเกินไป คืออากาศกำลังดี แล้วก็ท้องฟ้าก็แบบสลัวสลัวเนาะเนี่ยค่ะ อาจจะขับรถเร็ว <laughs> เผลอเผลอขับรถเร็วไป ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเช้าๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันนะคะทุกคน ตอนนี้หนูแหม่มกำลังจะออกไปทุ่งนาว้าวอีกา กา ร้องกากา มีข้าวในนาก็น้ำเยอะเหมือนกันเนาะแต่ข้าวเขาขึ้นแล้วหนูแหม่มจะออกไปดูทุ่งนา เลยเก็บภาพบรรยากาศข้างทางระหว่างเดินทางมาฝากทุกคนค่ะ แล้วก็เราจะไปเจอกันที่ทุ่งนาอีกทีหนึ่งนะคะ สวยงาม ไปเจอกันที่ทุ่งนานะคะแวะเติมน้ำมันก่อน น้ำมันสิหมด
อยู่บ่ได้ละคนหนึงบ่
ว่าหนึ่ง
อ่า
อ้าวทำไมไม่กิน
เออ <laughs> อ่าใช่ ขึ้นนกเขาเดียวนี่
ยี่สิบบาท มันบ่ถึงลิตร เติมเพราะว่าเพื่อบ่ให้มัน เพื่อปั๊มใหญ่เขาเปิด รอปั๊มใหญ่เขาเปิดอีกเขามาเติมใหม่
มันต้องแป้นดิ
อืมเขาอันผ่าน เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ ออกไปนาต่อ ได้แล้วค่ะเสบียง ไปออกไปทุ่งนานาแล้วค่ะทุกคนวันนี้หนูแหม่มจะออกมาดูผลงานว่าเมื่อวานที่มาเอ่อเอาน้ำออกจากทุ่งนาแล้วมันจะมี อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมมันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเราไปดูทุ่งนาของเราเลยค่ะ ไปไปด้วยกัน ไปเบิ่งน้ำกัน ทุกคนตรงตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือเริ่มเริ่มลดละเริ่มไม่มีละเหลืออยู่แค่ปริ่มๆแค่นี้ไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ แต่มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหม มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหมโอ้ยตรงนี้ออกมันไม่ออกจริงๆ มันไม่ยอมออกจริงๆเลย นี่ค่ะ ก็จะ ก็จะตรงนี้แหละจะได้แบบ ซ่อมนาข้าวแบบเต็มที่เลย โอ้โห จะไปเอาต้นกล้าที่ไหนเนาะทีนี้ไปเอาต้นกล้าที่ไหนเนาะไปดูฝั่งนู้น แล้วเราจะไปดูตรงนู้นกัน ตรงนู้น ไปเดินไปเลยลูกชายก็มาด้วย คุณนะ <laughs> ใส่แว่นตาดำ <laughs> ใส่แว่นตาดำ โอ้ยมันออกให้อยู่มันน้ำมันออกให้อยู่แต่ว่ามันออกไม่หมดมันก็เหลืออยู่ มันก็เหลืออีกอยู่ค่ะ โอ้ย ทำไงดีทำไงดี โอ้ ยังเหลือตั้งเยอะ เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ก็ยังดีที่มันออกให้เยอะอยู่นะ ถ้าพูดถึงความเป็นจริงมันก็ออกให้เยอะอยู่ เนี่ยฝั่งนี้เมื่อก่อนเมื่อวานนี้ใช่ไหมเต็มเลย แต่วันนี้มาอู้ของ ดูของเนี่ยของนาข้างบ้านเขาขึ้นแล้วอ่ะ ส่วนของเรา โอ้ยของเรา ของเรานี่
ลงไป
ไม่ต้องไม่ต้องลงมา ส่วนของเรา โอ้ยมันจะขึ้นให้มันละเนี่ย ขึ้นอยู่ แต่ขึ้นน้อย ไม่เยอะ มันอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็มองเห็นอยู่นะนิดๆหน่อยๆขึ้นอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต้องรอดู
แม่มันเป็นสีส้ม
เออใช่ ต้องรอดูอีก เพราะว่าน้ำมันเพิ่งออกไปใช่ไหมล่ะ มันจะขึ้นให้ไหมคะทุกคน มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะมาดูฝั่งนี้
มันขึ้นได้แค่นิดเดียว
แต่มันก็เห็นต้นข้าวอยู่นะ แต่มันก็ห่างๆอะเนาะ มันอาจจะขึ้นยังไม่หมดหรือเปล่า เราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึง
เออมันก็ขึ้นอยู่เด้
อืมมันก็ขึ้นอยู่ลูก มันขึ้นอยู่ แต่ว่าเราต้องมารอลุ้นอีกทีนึงว่า มันจะ มีใบแตกใบออกมาให้มัน ให้มันได้เห็นอีกหรือเปล่า ถ้าบอกว่ามันขึ้นมันก็ขึ้นอยู่นะ แต่ว่ามันน้อยมากเลยอะ
อืม มันกระจี้
เราจะต้องมารอลุ้นกัน
แต่หน้าขางบ้าน
เราต้องมารอลุ้นกัน
แต่หน้า
อืม
ขางกันนะเขาขึ้นฝูงเลย
โอ้ยเขาก็หว่านก่อนมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ ไป <laughs> ทุกคนมาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้
ไหน ลายรถไถ
เออ ลายน้ำมันไหลผ่าน
อืม
จะมาดูฝั่งนี้กันค่ะ ดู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  น้ำมันไม่ไหลมาเลย ขุดเฉยๆ ขุดแล้วก็มันไม่ทำงาน เดี๋ยว ต้อง เผื่อว่ามีน้ำเก่าๆ แบบว่าน้ำแบบน้ำใหม่ที่จะมาอีกเนาะ นี่มันไม่ออกเลยอะ ทุกคนดู ฝั่งนี้คือ โอ้ย ไปหาต้นกล้าที่ไหนละมา ดำ ดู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  หาต้นกล้าที่ไหนเข้ามาดำ เยอะมากเลยนะเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย เอาต้นกล้าที่ไหนเนาะมาดำเนาะบาดนี้ แต่มันก็ลดลงให้เยอะอยู่ ต้องเกือบครึ่ง ไอ้นานู่นแหละ แต่มันก็ ยังต้องหา ยังต้องหาแบบว่า ต้นกล้ามาดำอีกเดี๋ยวนี้ตรงนี้นี่ มันเป็นแอ่งเนาะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นแอ่ง เพราะว่าเขาจะให้ฝั่งนี้มันต่ำกว่าฝั่งโน้น ไป ไปดูกันซิว่าน้ำมันยังไหลอยู่ไหม
ไม่ไหลเลย หรือไหล้
โอ ย คือให้ข่อยดำหน้าหลายเถอะล่ะ ข่อยสิเอาต้นกล้าในไสละมาดำ จะไปเอาต้นกล้าที่ไหนมาดำ
ต้นกามันเป็นยังไง
ต้นกล้าก็คือต้นข้าวนี่แหละ แล้วต้นกล้ามันหายากด้วยสิ เพราะต่างคนก็ต่างหว่านเขา เขาบ่มี เขาบ่มีอันเนี่ย เขาบ่มีเอ่อ
แม่รอนะ
แว่นตาก็เอาออกก่อน มันจะมองไม่เห็นหนทาง เดี๋ยวมันจะตกคันแทนะ
เดี๋ยวมันจะตกกันแทนนะ
เออ นี่ มันก็ มันก็หยุดไหลแล้วมั้งนะ
ไหล
มันก็หยุดไหลแล้วมั้ง
มันไหล
เพราะว่ามันนิ่งมาก มันนิ่งมาก
ไหล ไหล
ไม่ไหลแล้ว
บอกแล้วทางนี้เป็นทะเลเลย
มันหยุดไหลแล้วค่ะ ไหลก็ไหลนิดๆหน่อยๆ มันก็ไหลนิดๆหน่อยๆ เห็นไหม มันหยุดไหลแล้ว โอ้ย เหนื่อยหน่ายเด้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เหรอ แล้วน้ำมันมีบุกหลาย
อย่ามาดึงสิลูก เออ ก็เดินเดินใครเดินมันไป <gasps> น้ำก็หยุดแล้วค่ะ น้ำไม่ไหลแล้ว ไหลก็ไหลพอนิดนิดหน่อยหน่อย
แล้วหน้าหนู
นาหนูหนูมาดำตีละเร็ว มาดำให้แม่หน่อยเร็ว แม่จะได้หาเงินให้หนูมาดำนาแทนเด้อ เอาไหม ดีไหมคะ
ไม่ดี
<coughs> ทำไมไม่ดี หนูก็มาดำเอาเอง อย่าลง โอ้ยเนาะ โอ้ย
อุปสรรคคำเกิด หนูใส่รองเท้าผิดข้าง
เออ แล้วใส่รองเท้าผิดข้างได้ไง ไปขึ้นไปเปลี่ยน
ตั้ง
ไปขึ้นไปเปลี่ยนข้างบน อะไร
ตั้งแต่อยู่บ้าน หนูก็หลงลืม ก็ลืมเหรอ
โอ้ มาดูผลงาน
โอ้
มาดูผลงาน สุดท้ายแล้วเราก็ หาข้าวมาดำ <laughs> ต้องหาข้าวมาดำนา ไปหาที่ไหนล่ะทีเนี้ย
นี่
เอ่อ
ถูกแล้ว
สิบห้าเนาะ
ข้าวสิบห้า
ข้าวอะไรนะ ข้าวสิบห้า
ต้องมาดำ
ก็อะไรเงี้ย ข้าว ข้าว เขาเรียกว่าข้าวอายุสั้น ข้าวอายุสั้นบอกข้าวสิบห้า เอ้ย จะไปหาใส่ละ
ไปไปหรอบอลอกันเลย
ไม่มี คลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูผลงาน มันลดให้อยู่ แต่มันลดไม่หมด <laughs> สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ